สวัสดีค่ะ คลิปนี้ย่าจะมาเอาเตยลง เนี่ยเพราะย่ามีเตยอีก ที่ปลูกไว้คราวนั้นมันหนาแน่นเกินไป ย่าว่าเลยจะเอาใส่กระถางเล็กๆเนี่ยแล้วแขวน เพราะย่าไม่มีที่ไง ย่าก็จะปลูกไว้ให้สวยๆ ลูกสาวบอกว่าให้ปลูกไว้สวยๆ เวลาก็มีคนมาขอย่าก็ให้อ่ะ เนี่ยแยกปลูกไว้คือรากขึ้น รากเต็มเลยนะเนี่ย รากเต็มเลยอ่ะ ย่าจะเอามาใส่ในเนี้ยอีกกระถางหนึ่ง อันนี้ก็ทำจะปลูกก็สองกระถาง อันนี้ก็รากออกแล้ว อันนี้ก็ออกเหมือนกัน อันนี้ย่าดึงแล้วไปแช่น้ำไว้ ย่าก็เสียดาย ก็ออกรากเหมือนกัน อันนี้ก็ออกรากแล้ว ย่าก็เลยว่าจะปลูกก็สองกระถาง สองกระถางเนี้ย อันนี้ก็แขวนไว้ มันก็ได้ เพราะว่าเตยเขาก็ปลูกง่ายมากอะ แต่เวลาเขาโทรมเราต้องตกแต่งไง อันนี้ย่าก็จะเอาดินใส่ เดี๋ยวข้างก้นเอาถ่านใส่ไปแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันไหลไม่สะดวก อันนี้ย่าก็เอาดินใส่เลย แล้วก็จะเอาเตยใส่ ต้นเตยใส่ ปลูกไว้ปั่นน้ำกินทำอะไรได้สารพัดนะเตยมีประโยชน์เยอะ อันนี้ดินผสมไว้แล้ว ผสมปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรไปแล้วอ่ะ ย่าก็เอาใส่เลย นี่ย่าก็จะใส่อันนี้ก่อน ใส่ต้นนี้ ต้นหนึ่ง สวยๆเนี่ย สวยมากเลย อันนี้ วางไปก่อน โอ้ สงสัยจะต้องเอาดินออกก่อน แล้วก็เอาดินกลบทีหลัง เพราะว่าต้นเขาใหญ่หน่อย อย่างเงี้ยค่อยยังชั่ว อย่างเงี้ย ค่อยตรงหน่อย เอาดินออกหน่อย เพราะว่าอันนี้รากเขาไม่ลงลึก รากเขาลอย พอเราปลูกแล้วรากก้นจะไม่ค่อยมีหรอก มันจะเป็นรากลอยขึ้นมา พอต้นเขาจะลอยลอยลอยขึ้นมา พอต้นสูงรากก็ออก รากก็ออกตลอดไง อันนี้ย่าก็เลยว่าปลูกไว้อย่างเงี้ย ปลูก แล้วก็แขวนไว้สวยๆให้เป็นพุ่ม แล้วก็จะได้หอมตลอดไง เดินเข้าบ้านก็จะหอมใบเตยอย่างเงี้ย ย่าก็เอาแค่เนี้ย เดี๋ยวเอาอีกกระถางหนึ่ง เพราะมีอีกต้น อีกสองต้นนี้ได้แล้วหนึ่งกระถางเนี่ย สวยด้วย อีต้นนี้สวยมากเนี่ย สวยด้วย อันเนี้ยไม่เหี่ยวเลยนะเนี่ย ถ้าปลูกแล้วจะไม่เหี่ยวเลย เพราะคราวที่แล้วปลูกไม่เหี่ยวเลย อันนี้ก็จะเป็นกระถางเล็กพอเก่าหน่อย อันนี้ก็ คือจะจับอันนี้ใส่เลย ต้นหนึ่งใส่ต้นเดียว หรืออีกต้นเดี๋ยวเอาอีกกระถางหนึ่งอันนี้ต้นเล็ก ก็จะเอากระถางหนึ่งเดี๋ยวเขาก็โต เอาปลูก3กระถางแฝนไหม เนี่ยใส่ไปเลยแล้วเอาดินใส่ นี่หญ้าก็จะใส่ไปเลยแล้วเอาดินใส่ เนี่ย แค่นี้ก็เป็นแล้ว เที่ยวที่แล้วก็เป็นพุ่มเต็มเลยอ่ะแล้วปลูกหนาแน่นไปหน่อยปลูกหลายต้นไง ย่า ทีนี้ก็งอกมันก็งอกออกมาอีกเต็มกระถางเลยเขาก็ งอกเต็มกระถาง ก็เลยต้องเอาออกมา แยกมาใส่กระถางเล็กๆเผื่อใครสนใจมาขอเพื่อนๆลูกสาวมาขอก็จะให้ เอาไปแฝนไว้ แค่ข้าวต้มต้มข้าวต้มกุ้ยไปใส่ข้าวต้มหรือปั่นน้ำกินเนี่ย ดีเลยอ่ะมันเป็นสมุนไพรอ่ะ เนี่ย แค่นี้แหละ เดี๋ยวนี้ย่าปลูกอะไรก็ขึ้นหมดอะทิ่มอะไรโยนอะไรไว้ก็ขึ้นเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวอีกกระถางหนึ่ง เดี๋ยวเอาอีกกระถางหนึ่ง หากระถางก่อน เพราะกระถางเนี่ยอันนี้ก็แฝนได้อยู่ มีที่แฝนอยู่ นี่ กระถางนี้ ใส่ เดี๋ยวใส่ หินกรองก้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดินร่วง ใส่ดินรองก้นเถอะ เอาดินนี้เนี่ยลงก้นไป เพราะเดี๋ยวดินร่วง เอาละ ทีนี้ต้นเล็กต้องใส่ดินก่อน อันนี้แหละ ต้นเล็กต้องใส่ดินอีกหน่อย เพราะว่าอันนี้เอาต้นเล็กออกมา วันนี้จะปลูก3กระถาง เอาละ เนี่ย อันนี้ต้นเล็กแต่เดี๋ยวเขาก็โต อันนี้เราก็เอาดินทำให้เขาแน่นหน่อยดินประคองไว้ ก็เป็นง่าย เนี่ยแต่ว่าพอโตแล้วก็ต้องตกแต่งเขา มันเป็นง่าย พอโตแล้วตกแต่งเขาเด็กเขาก็เป็น เนี่ยใช้ได้เนี่ยเดี๋ยวก็หาไม้แฝน หาลวดมาแฝน ยายมีลวดเยอะ วันนี้ก็ได้เตย3กระถาง กระถางสวยๆเนี่ย ได้เตย3กระถางแต่กระถางนี้สวยเพื่อนเนี่ย ต้นใหญ่ นี่กระถางนี้สวยมาก ได้เตย3กระถาง อันนี้ก็สวย เนี่ย วันนี้ก็มาคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปไม่ยาวคลิปสั้นก็เตยต้นนี้สวยมากเลย มาปลูกเตยเที่ยวนี้ปลูกสมุนไพร เอาไว้ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะก็ปลูกไว้กิน ว่ามีประโยชน์เยอะเราก็ไม่รู้ว่าแก้อะไรได้แต่ก็กินแล้วไม่อันตรายอะไรมันเป็นสมุนไพรไทยของเรา ใบเตยนี่หอมใบเตยสวย เราก็ ปลูกไว้ได้ไม่เสียหายอะไร ถึงจะกันอะไรไม่ได้ เราก็ทำกับข้าวได้ทำขนมใส่ขนมได้ อันนี้วันนี้ย่าคงจะ มีปลูกเตยแค่นี้แหละจ้ะ เพราะว่า มันเดี๋ยวย่าจะหาไม้แฝจับแฝนอันนี้ก่อนดีกว่า หาไม้ก่อน ไม้ก็มีแฝน กระถางที่นั่นเลย นี่อันนี้เอาออกก่อน นึกได้ว่าจับแฝนก่อนดีกว่าอันนี้เพราะว่าไม้เรามีอยู่แล้วไง เอาไม้แฝนก่อน แฝนให้เรียบร้อยไปเลย เดี๋ยวแฝนไว้ ไม่ต้องไว้ต่ำเพราะที่ต่ำย่าไม่มีที่ตั้ง ต้องแฝนหมดน่ะ รูไหนอ่ะ หารูไม่เจอเขาเจาะรูให้ไหม ก็มีเนี่ยเจาะรูแต่ย่ามองไม่เห็นไง <laughs> ย่าไม่ ได้ใส่แว่นนะย่ามองไม่เห็นรู เดี๋ยวเจาะรูหน่อยใส่รู เขาเจาะรูมาเนี่ยแต่รูเนี่ยนะเรานั่นไปนั่นไปประเดี๋ยวเขาก็ หลุดเพราะว่า พลาสติกเขามีไอ้นี่ไงเขามีหมดอายุไง พอเรา เห็นรูแล้วไม่ได้เอาแว่นมาใส่ไงตามองไม่เห็น พอเรานั่นนะ พอนานๆนะพลาสติกเขาก็หมดอายุเขาก็ขาด แต่เราก็ต้องหาอะไรมาคล้องอีก หาอะไรมาตั้ง เพราะว่า เนี่ยรูเล็กนิดเดียวมองแทบไม่เห็นเลย ไม้ย่าซื้อมาไว้เยอะไง ไอเนี้ยลวดเนี้ยอันละ6 บาท ย่าก็ซื้อมา เยอะ ตอนที่ย่ายังไม่ได้ผ่าขา เนี่ยอันนี้เราก็แฝนได้ ในกระถางนี้ก็ใบละ10 บาทมั้ง รู้สึก ใบละ10 บาทย่าซื้อมา แฝนมันซะเลยอ่ะ แฝนไว้ เวลานึกอยากกินก็มาเด็ดใครขอก็ให้ เพราะย่า ไม่ได้ทำไว้ขายทำไว้แบบ ไว้กินเหลือก็ให้ เคยปลูกเที่ยวนึงแล้ว ปลูกหลายเที่ยวอะ เพื่อนลูกชายมาขอก็ให้ไปหลายเที่ยวแล้ว เพราะใบเตยเขาอยากได้กันไง แต่ไม่รู้เอาไปรอดหรือเปล่า ย่าก็ยังไม่รู้ไม่ได้ถาม เอาละเนี่ยเสร็จได้แล้ว แย่เรียบร้อย อันนี้ วันนี้คงจะมีแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ